ฟักทองญี่ปุ่น เราจะทำเมนูสังขยาฟักทองกัน ทำรอน้องเบสกลับจากโรงเรียนจะได้กิน เจาะก่อนนะคะเริ่มแรกเราเจาะก่อน นี่ หอมสิ เดี๋ยวมามีจะเอาไป
ใส่ถุงไว้
ปลูก ควานเมล็ดออกให้หมด
งบ
นี่
ค่ะเรา
เดี๋ยวนะ
ฟักทอง
ก็ใช้ช้อนสวยนะคะ
คาบตามลงข้างใน
ด้านในคือโล่งโจ้งมากเลยอะ ล้างฟักทองให้เรียบร้อยค่ะ ทั้งลูกในทั้งฟ้า ระหว่างนี้ก็ให้ป้าป้าไปเด็ดใบเตยให้ รอบบ้านที่เต็มไปด้วยผักฟักทองเราก็มาสะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ เตรียมสังขยาใส่ไข่ไก่ซองฟอง ใส่น้ำตาลใส่แดงใส่เกลือน้ำตาลปี๊บคนให้น้ำตาลละลายให้เข้ากันดี เราก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ ตามด้วยหัวกะทิ เดี๋ยวสังขยาของเราจะเลี้ยวเกินไป ใช้มือขย้ำขย้ำนะคะ เพื่อที่กลิ่นหอมของใบเตยจะได้ออก สังขยาที่ทำไว้เอามากรองใส่ในฟักทองค่ะ ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะ เดี๋ยวสังขยาจะฟูขึ้นมาอีก
นี
ปิดฝาฟักทองแล้วก็นำมานึ่งค่ะ
่ ไว้
ใช้เวลานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เจอกันอีกครึ่งชั่วโมง
เมล็ดฟักทองเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เลือกเม็ดที่ลีบๆทิ้ง เสียงก็จะมีแทรกดังขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าป้ากำลังทำงานอยู่
ป้าทำอะไรอ่ะ
ทำที่ความหม้ออะไรอย่างเงี้ยนี่ ที่ว่าหม้อบาน
เมล็ดฟักทองที่ล้างเสร็จแล้วเราก็นำมาตากแดดค่ะ วันนี้อากาศดีมาเดินดูสวนผักค่ะ ระหว่างรอฟักทองก็เดินเล่นเล่นกับแมวพลางๆเนาะ ได้เวลาแล้วมาดูฟักทองค่ะ วิธีเช็คว่าสุกไหมเราต้องจิ้มจิ้มดูนะ ถ้านิ่มแล้วสังขยาเด้งดึงแล้วก็คือสุกแล้ว ถึงเวลาไปรับน้องเบสแล้วค่ะ โรงเรียนเลิกแล้ว น้องเบสเข้าเรียนศูนย์เด็กเล็กใกล้บ้านนะ นู่นน้องเบสมาแล้วกระโดดจนกอดพ่ออเลย ต้องพ่ออต้องน่ารักขนาดไหนเด็กถึงรักขนาดนี้ ทุกคนดูน้องเบสนะนุ ให้พ่อออุ้มมาส่งที่รถเนุเห็นดูหรอก สงสัยพ่อโรงเรียนนี่ใจดีมากเลยเนาะทำไมเด็กรักขนาดนี้ ก็ครูพ่ออมาเหมือนลูกลิงเลยน้องเบส ทำฟักทองสังขยาให้กินไหม กินไหม ถึงมาแล้วได้เวลาเปิดหม้อค่ะ
โอ
เราลุ้น้มากว่าข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะผ่าแบ่งกันนะคะ
ป้า
อุ้ย
มามีให้น้องเบสจำ
สังขยาด้านในสุกดีค่ะ
ว้าว
เนื้อนี่คือเรียบนิ่ม เนื้อสังขยาสวยมากทุกคน
โห เนื้อเนียนมาก สุดยอดเลยเนาะ
กงน้องเบส
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เนื้อสังขยากับฟักทองค่ะ ตัดให้ดูเลยว่าน่ากินมาก ส่วนรสชาติของสังขยานะคะ ไม่หวานมาก กำลังดีกลมกล่อม เรียกให้ป้าป้ามาชิม ไม่ชิมนะคะทุกคน กินจริงจังค่ะ ครึ่งหน่วยป้าป้ากินคนเดียว
อร่อยมาก ชิมไหมลูก
ฟักทองญี่ปุ่นนี่นิ่มมากเลย
นิ่มมาก
ทุกคนไปลองทำตามกันดูนะคะ ทำได้ไม่ยากเลย เป็นเมนูที่แบบกินกันได้ทั้งครัว